ลำไส้อุดตันคืออะไร หมอขอตอบกลับความเห็นนี้นะคะ ลำไส้อุดตันก็จะมีทั้งลำไส้เล็กอุดตัน ลำไส้ใหญ่อุดตัน อาการหลักๆจะมาด้วยอาการปวดท้องเป็นหลักนะ แล้วก็กินอะไรไม่ได้เลย บางคนมีอ้วกตลอดเวลา ไม่ถ่ายอุจจาระเลยนะคะ แล้วก็ไม่ผายลมด้วยนะ แล้วรู้สึกปวดท้องท้องโตมากเลยนะคะ นี่คืออาการของลำไส้อุดตัน สาเหตุเป็นได้หลายแบบ อันแรกคือมีก้อนอยู่ในลำไส้เองค่ะ มันก็จะขวางทำให้ลมหรืออุจจาระผ่านไปไม่ได้นั่นเองนะคะสอง คือมีพังผืดระหว่างลำไส้นะ พวกนี้ก็จะเกิดในคนที่เคยผ่าตัดช่องท้องมาก่อนนั่นเองค่ะ สาม บางคนมีไส้เลื่อนนะคะ พวกนี้ทำให้เกิดลำไส้อุดตันได้ค่ะ นอกจากนั้นบางคนยังมีสาเหตุอย่างเช่น เป็นนิ่วที่หลุดออกมาจากถุงน้ำดีนะ แล้วเป็นนิ่วใหญ่ๆ ก็ทำให้เกิดลำไส้อุดตันได้นะคะ หรือบางคนเป็นเรื่องของลำไส้นะคะ ที่มันบีบตัวกลืนกันนั่นเองนะคะ ก็ถ้าคุณมีอาการไม่ถ่ายไม่ผายลม คุณหมอเขาอาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมเช่นการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อหาสาเหตุนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่การรักษาก็คือบางคนประคับประคอง บางคนต้องไปผ่าตัดนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์แล้วก็กด follow แพทย์หญิงเนด้วยนะคะ